สวัสดีจ้า สวัสดี วันนี้เราจะไป ยามแยงจ้ะ ยามแยง ว่าสิฝนตกเดี๋ยววันเนี้ย ว่าจะถูกปลาไหม ไป โอ้มีแต่ปลาน้อยอะ
แล้ว
มีใจซ่อนเนี่ย น้อยอยู่ ไม่ใช่น้อยเนี่ยใหญ่เลย เห็นไหม นักยอมๆเลย งูบ่ งูจะโยนกินเลย อะไรอ่ะ
ไหน
อะไรหนักๆอ่ะ
ดินหรือเปล่า
เต่า <laughs>
เต่าเหรอ เอาใส่ได้เลย เอาเฟี้ยงขึ้นมาทางนี้ก็ได้ อืม โอ้มีเต่าเฉยพี่น้อง
ถ่ายวิวดิ เหม็นเลย
มีปลาตายด้วย
เทเลยเนาะ
โอ้เต่าตัวใหญ่มาก อันนี้น่าจะเป็นแม่เต่านะ ว่าไหม เอากลับบ้านได้ไหมนี่ เอากลับบ้านเนาะ
เนี่ยใส่ท่อ พี่น้อง
ได้เต่าพี่น้อง
มายามใส่ ยามปลา ได้เต่าอ่ะ
แม่เต่าข่อยปะ
แนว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 
ตอนที่พ่อเอาอ่ะคือลูกมันเนาะ น่าจะลูกมันเนาะ
อุ้ย อุ้ย งับมือกูไหม อึดอึดอึดมีกุ้ง
เอาเทเลยเทออกเลย
มีปลา
ไม่เทออกทำไมไม่เทออกใส่ดินน่ะแล้วเลือกเอา
มันมีปลา
เหรอ
ข้อ ปลาดุกหน่อย
นี่พี่น้องเอ้ยได้เต่านี่เฮ็ดได้ไหนอันนี้
อย่าไปจับปากมันเลย งับจะได้
ได้เต่า ตอนที่พ่อเอาอ่ะยังเป็นลูกมันน้อยๆอยู่นะเอ้าที่เจ้าย่างมาแล้วเจ้าเห็นน่ะลูกมันบ่
ฮะ
เอาเจ้าว่าเต่านะ
เออ
น่าจะลูกมันเนาะ
กุ้งลายอยู่ เต่ามันกินมัน
มีอันนี้เน่าด้วย
กบเน่า
อันนี้แม่มันเด้อแต่ลูกเต่าน่าจะเยอะอยู่แถวนานี่ เพราะว่าวันนั้นก็เห็นลูกเต่าตัวใหญ่มาก น่าจะเท่ากำปั้นนี่แหละลูกมัน เมื่อตอนดำนาเนี่ยตัวเท่านี้ลูกมันตัวเท่า3 นิ้ว
เอาไปใส่ทอง เอาผักบุ้งให้มันกินน่ะ
นี่
ข้อน้อย
เดี๋ยวไปเลือกเอาอยู่บ้านก็ได้ นี่
ไม่ขี้เหนียวอย่าเอาไปเห็นยังเก็บออก
ได้ปลาคอ แต่หมานอยู่หมานอยู่ได้เต่า ลูกมันก็หลาย
เต่าเราจะไม่กินนะแต่ว่าเราจะเอาไปเลี้ยง ถ้าไม่เลี้ยงเราก็เอาไปปล่อย
ข้อยอยากได้ลูกมัน ข้อยอยากได้ลูกเต่าที่เจ้าเห็นนะ ตอนดำนาพ่อจับได้ตัวหนึ่งลูกเต่า บ่ฮู้ว่าสิมันมีแม่ใหญ่ปานนี้เนาะ อันนี้ แม่มันก็ใหญ่เติบเดะนี่ นาตีนเขาพี่น้อง อันนี้แหละเต่าก็หลาย นาตีนเขาอันน่ะเถียงนา ฝนกำลังตก เราจะไปยามอันที่สอง หน้าไฮ่นี่ก็ปลาหลายพี่น้อง มีบ่ ฮะ
เอาหยัง
กะปูบ่
มันไง ก็เลยเอา เหี้ย ปูมันปลาซิว
มีบ่ มีกะปูบ่
ปลาซิว น้ำมันไหลไม่แรง ถ้าน้ำมันไหลแห้งมันสิถืกหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งน้อย ปลาเข็งกุ้ง
มีบ่ หึ บ่มี หอยก็บ่มีบ่
หน่วยเดียว มื้อนี้ก็ มันบ่ได้จ้ะน้ำมันไหลบ่แห้งก็มีได้ปลาสองสามตัวจ้ะนี่ปลาเข็งปลาค่อน้อยแล้วก็มักหอยกระปูสองสามตัวที่สำคัญได้เต่าจ้ะแต่ว่าเต่านี่เราสิเอามาเลี้ยงอยู่บ้านเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็ พอส่ำนี้ล่ะจ้าภารกิจเรา สวัสดีจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ ส่ำนี้ล่ะจ้า ได้บักหอยได้ปลาได้เต่าได้กระปูเมือ บ่หมานปานใดจ้ะพี่น้อง ได้แค่นี้ อันใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้าฝาก Subscribe ด้วยนะจ๊ะฝากติดตามสองพี่น้องไทยลาวด้วยนะจ๊ะ พี่น้องอากาศก็ดีดีได้มื้อนี้ ไงก็สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีจ้า กลับบ้านค่ะกลับบ้าน